ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 8 และผู้ตรวจราชการกระทรวงลงพื้นที่ติดตามแผนงานการขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐครับ ที่ห้องประชุมชลบุรีชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดชลบุรีนายชื่นชีวัน ลิ้มธีรกุลผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 8 และคณะผู้ตรวจราชการกระทรวงหารือข้อราชการพร้อมติดตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการขับเคลื่อนประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวและการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต โดยมีนางสาวทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตรวจติดตามงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าติดตามการแก้ไขปัญหาสิ่งปลูกสร้างของส่วนราชการที่ใช้งบประมาณแผ่นดินโครงการก่อสร้างสนามฟุตบอลสนามกีฬาภาคตะวันออกในพื้นที่ตำบลนาเกลือ จากนั้นครับคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ตรวจราชการกระทรวงที่ปรึกษาและผู้ตรวจราชการภาคประชาชนเดินทางไปที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยมีนายพันธศักดิ์เกตวัฒถารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับมาให้การต้อนรับ นอกจากนี้คณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่วิทยาลัยเทคนิคบางแสนเพื่อติดตามงานด้านการพัฒนาศักยภาพคนซึ่งวิทยาลัยก็มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการและตามนโยบายของรัฐบาลที่มีโครงการระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพราะมีการจัดการศึกษาให้ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเพื่อให้ผู้จบการศึกษาได้มีอาชีพรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
วันนี้มาดูงานที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาบางแสน หรือเทคนิคบางแสนนะคะ วันนี้ก็ประทับใจในการทำงานของวิทยาลัยเทคนิคบางแสนมาก ก็คือเขาจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองต่อความต้องการของพื้นที่ EEC และนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดการศึกษาสำหรับผู้ด้อยโอกาส ก็คือคนพิการทางหู แล้วก็มีหลักสูตรใหม่ๆ เช่นเรื่องของการดูไพ่ยิปซี เพื่อที่จะสอนให้ ผู้ที่ต้องการเพิ่มองค์ความรู้ แล้วก็ได้มีข้อเสนอแนะให้กับผอ.เอาไว้ว่าในระยะต่อไปที่เขาตอนนี้เขามี MOU กับประเทศจีนอยู่ผู้ตรวจก็อยากจะให้ไปทำ MOU กับประเทศอื่นๆด้วย เพื่อที่จะยกระดับการศึกษาของที่นี่